วันหยุดแบบนี้เพื่อนๆทำอะไรกินกันคะส่วนตัวเมย์ทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะจากเมื่อเช้ามีแดดนะคะ
ค่ะ
พอสายๆบ่ายๆหน่อย แดดก็หายหมดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ตื่นมาตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ต้องขอบอกเลยนะว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเวอร์ชั่นของเมย์นะคะ คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ แต่ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เพราะว่าหาลูกชิ้นหมูไม่เจอค่ะทุกคนวันอาทิตย์แบบนี้ก็อยากจะหาอะไรกินอร่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็เบื่อกับอากาศมากๆเลยนะคะ มีแดดแป๊บเดียวบ่ายมาปุ๊บครึ้มเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกแล้วก็เหมือนหิมะจะตกด้วยค่ะทุกคนก็วันนี้หาอะไรอร่อยๆกินค่ะทุกคนอยู่ต่างประเทศอยากกินอะไรก็ต้องทำเองค่ะทำเท่าที่ทำได้นะคะ
อยู่
จะให้อร่อยเหมือนตามที่ร้านก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน วันนี้คืออยากจะโชว์สิ่งนี้นะคะ มันคือกระบวยลวกเส้นใช่ไหมคะทุกคนเมย์จะบอกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้คือเมย์ขนมาจากไทยนะคะ ที่ร้านเอเชียที่นี่ก็มีขายค่ะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากเลยค่ะ เมย์ก็เลยขนมาจากไทยแล้วพอเวลาเอามาใช้คือมันสะดวกสบายจริงๆค่ะทุกคนมันลดเวลาแล้วก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะ เมย์ไม่ได้ทำกับข้าวเก่งอะไรนะคะ ทุกคนก็บางเมนูก็คือทำเป็นนะคะ ส่วนบางเมนูก็ต้องพึ่ง YouTube ค่ะทุกคนก็เปิดดูใน YouTube นะคะก๋วยเตี๋ยวของเมย์ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนกินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยค่ะ ทุกคนวันนี้คืออยากจะบอกว่าภาวนาเลยนะคะ ว่าอย่าให้หิมะมันตก เพราะว่าดูแล้วเหมือนหิมะจะตกเลยค่ะทุกคนแต่แอบบอกนิดนึงเลยนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวของเมย์จริงๆเลยค่ะ ทุกคนมันหอมมากเลยนะคะทำเองยังว่าอร่อยเองเลยค่ะ ทุกคนส่วนน้ำซุปทำไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเป็นถุงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบสำเร็จรูปค่ะมาแบบเป็นผงเราก็แค่เอามาใส่น้ำร้อนนะคะแทบไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะน้ำมันก็เป็นสีนี้เลยนะคะ ก็คือง่ายค่ะทุกคนส่วนตัวเมย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกินเผ็ดมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูจากสีก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนตัวเมย์คือชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ วันหยุดแบบนี้เราก็จะอยู่บ้านกันนะคะทำอะไรกินแล้วก็นั่งคุยกันค่ะทุกคน เพราะว่าร้านค้าห้างอะไรก็ปิดหมดนะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะดูคลิปนี้นะคะสำหรับวันอาทิตย์นะที่ทำอะไรกินก็คอมเมนต์มาบอกเมย์หน่อยค่ะ
ใครดู
มาคุยกันในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ดูเมย์กินไปด้วยแล้วก็คุยเพลินๆไปด้วยค่ะทุกคนคือเมย์อยากจะให้อากาศมันร้อนกว่านี้นะคะ เมย์รู้สึกว่าเบื่ออากาศหน้าหนาวแล้วเมื่อไหร่จะไปสักทีเมื่อไหร่ร้อนแบบจัดๆจะมาสักทีนะคะ เหมือนมันนานค่ะทุกคนแต่มันก็เป็นปกติตามช่วงฤดูมันนะคะ ส่วนตัวเมย์คือเมย์เร่งมันเองอะค่ะทุกคนอยากจะให้ ร้อนเร็วๆนะคะ เมย์มีแผนว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาจากห้องจอดรถนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้ แต่ดูแล้วค่ะทุกคนหิมะเหมือนมันจะตกอีกแล้วมารอดูกันนะคะว่า ยี่สิบ เดือนนี้เมย์จะได้เอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับไหมเมย์มั่นใจเลยนะคะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับแล้วเนี่ย คือเราจะได้เห็นภาพที่ไกลกว่านี้ค่ะ ส่วนตัวเมย์อยากขับรถเข้าไปในป่าก็คือเขาหลังบ้านนะคะ อยากจะไปดูป่า อยากจะไปดูธรรมชาตินะคะ อยากไปนั่งชิลๆในป่าคือแบบว่า มันชิลค่ะทุกคนเมย์จะบอกว่าการเดินป่าที่ต่างประเทศที่นอร์เวย์ ตรงภาคเหนือที่เมย์อยู่เนี่ยค่ะ ทุกคนมันปลอดภัยนะคะ มันไม่ได้อันตรายอะไร เพราะว่าป่าที่เมย์เดินก็คือมันไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่ค่ะทุกคน และส่วนตัวเมย์ก็ไม่ได้เดินลึกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนรอนะคะ รอให้แดดออกเดี๋ยวเมย์จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูป่าค่ะ หันมามองสภาพข้างนอกนิดนึงเป็นยังไงคะทุกคน พอบ่ายมาก็คือสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ประมาณเกือบ ห้า นาทีค่ะ เก็บมาฝากเพื่อนๆก็เป็นวิถีชีวิตง่ายๆค่ะ ทำกินเองอร่อยเองนะคะ ก็ต้องทำกินเองค่ะ ทุกคนไม่มีใครทำให้เรากินนะคะ ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆกันนะคะ ใครทำอะไรกินก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะว่าวันนี้คุณทำอะไรกินกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน